คุณเคยรู้สึกเหมือนขาและเท้าของคุณไม่สามารถตามทันส่วนที่เหลือของร่างกายของคุณได้หรือไม่ อยากจะมีทักษะพิเศษบางอย่างที่จะทำให้พวกเขามีพลัง โดยไม่ต้องเสียเหงื่อหรือไม่ เราทุกคนเคยไปที่นั่น หลังจากวันที่ยาวนาน หรือแม้กระทั่งหลังจากตื่นนอน ขาและเท้าของเรารู้สึกหนักกว่าถุงอิฐ ไม่เพียงแต่จะทำให้รู้สึกไม่สบายใจเท่านั้น การไหลเวียนของเลือดที่ไม่ดีอาจเป็นปัญหาสุขภาพที่แท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราอายุมากขึ้น แต่ถ้าฉันบอกคุณว่ามีวิธีหรือมากกว่า 12 วิธี เพื่อเพิ่มการไหลเวียนของเลือด โดยไม่ต้องหันไปใช้วิธีการออกกำลังกายที่เหนื่อยล้า หรือใช้เวลาหลายชั่วโมงในโรงยิม คอยดูต่อไป เพราะวิธีการที่ได้รับการพิสูจน์แล้วเหล่านี้อาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่คุณกำลังมองหาอยู่ ให้เราก้าวเข้าสู่เรื่องนี้กันเลย หมายเลข 1 การสูบบุหรี่ ถ้าคุณกำลังสูบบุหรี่เหล่านั้น นี่คือเหตุผลสำคัญในการพิจารณาใหม่ คุณรู้หรือไม่ว่าการสูบบุหรี่เหมือนกับการทำให้สายยางในสวนของคุณหักงอ ใช่แล้วนิโคตินที่แอบแฝงนั้น ไม่เพียงแต่ทำให้คุณตื่นเต้นเท่านั้น มันกำลังบีบหลอดเลือดของคุณให้แน่นทำให้มันยากสำหรับสิ่งที่ดีที่จะไหล ดังนั้นเพื่อประโยชน์ของขาของคุณและทุกอย่างอื่น ให้เลิกบุหรี่ หมายเลข 2 ดื่มชา ปรากฏว่าการจิบชาไม่ได้เป็นเพียงเกี่ยวกับการผ่อนคลาย หรือการเอาชนะอาการง่วงตอนบ่าย สำรวจโลกของชา และโอบกอดสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นนักรบลับสำหรับการไหลเวียนของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักชาเขียว คนชอบชาแตน หรือแม้แต่คนชอบชาอู่หลงที่มีเอกลักษณ์ แต่ละอย่างก็มีท่าเต้นของตัวเอง เพื่อเพิ่มการไหลเวียนของเลือด หมายเลข 3 หมอน เอาละต่อไปนี้ คือกลวิธีการนอนหลับที่จะทำให้ขาของคุณขอบคุณคุณในตอนเช้า ลองนึกภาพแบบนี้ คุณกำลังขดตัวบนเตียง และไม่เพียงแต่กำลังหลับไปในดินแดนแห่งความฝันเท่านั้น คุณยังให้การช่วยเหลือขั้นสุดท้ายในการไหลเวียนของขาด้วย เพียงแค่นำขาเหล่านั้นขึ้น โดยใช้วิธีวางเตียง หรือแม้แต่หมอนที่คุณชอบกอดทะริยิงให้ขาเหล่านั้นสูงกว่าหัวใจของคุณเล็กน้อย มันเป็นเรื่องของแรงโน้มถ่วง ไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์แฟนซี แม้แต่ผ้าห่มตัวเก่าที่พับขึ้นก็สามารถทำได้ ความฝันอันแสนหวานและการไหลเวียนที่ดียิ่งขึ้น นั่นคือสิ่งที่ฉันเรียกว่า win-win หมายเลข 4 พริกป่น เอาล่ะ มาเพิ่มความเผ็ดกันหน่อยนะ คุณเคยคิดบ้างไหมว่าการเพิ่มความเผ็ดเล็กน้อย จะทำให้เลือดของคุณเต้นได้อย่างสมบูรณ์แบบหรือไม่ นี่คือเคล็ดลับ พริกป่นไม่ใช่แค่ซูเปอร์สตาร์ในครัวเท่านั้น มันยังเป็นแชมป์การไหลเวียนด้วย ใช่ การทบทวนการศึกษาในปี 2018 ได้เพิ่มความร้อนขึ้น โดยเปิดเผยว่าสิ่งที่น่าสนใจนี้ โดยเฉพาะในรูปแบบผง เป็นตัวเปลี่ยนเกมที่แท้จริงสำหรับการไหลเวียนของเลือดของเรา หมายเลข 5 การดื่มน้ำ ถึงเวลาสำหรับการเปิดเผยที่สดชื่น เพื่อให้การไหลเวียนของเลือดของคุณไหลได้อย่างราบรื่น คิดว่าน้ำเป็นเชื้อเพลิง VIP สำหรับหัวใจของคุณ เมื่อคุณได้รับน้ำอย่างเต็มที่ หัวใจของคุณจะชอบ ขอบคุณเพื่อน ตอนนี้ฉันสามารถปั๊มเหมือนแชมป์ได้แล้ว แต่ถ้าคุณข้ามเครื่องดื่มเหล่านั้น มันเป็นเรื่องยากสำหรับเลือดนั้นที่จะล่องเรือผ่านหลอดเลือดของคุณไปยังกล้ามเนื้อเหล่านั้น ผู้เชี่ยวชาญที่ American Heart Association มีกฎทองบางอย่าง อย่าดื่มน้ำเมื่อคุณกระหายน้ำ เพราะถึงตอนนั้นคุณก็เล่นไล่ตามแล้ว และจำไว้ว่าคุณต้องการ H20 มากแค่ไหนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศ และระดับกิจกรรมของคุณ ดังนั้นให้วางขวดน้ำไว้ใกล้ตัว และขอให้หัวใจที่ชุ่มชื้นและมีความสุข หมายเลข 6 กินอาหารที่มีประโยชน์ เอาล่ะ เคล็ดลับต่อไปนี้เป็นเคล็ดลับที่อร่อยที่ร่างกายของคุณจะขอบคุณ ให้เราเปลี่ยนจานนั้นให้เป็นโรงไฟฟ้าสำหรับการไหลเวียนของเลือด เคยคิดว่ามื้ออาหารของคุณเป็น session การไหลเวียนหรือไม่ คิดถึงปลามันๆที่วางฐานราก กระเทียม และหัวหอมกำลังร้องออกไปอย่างนักร้อง และอบเชยกำลังลดจังหวะความเผ็ดเหล่านั้น พวกเขาร่วมกันสร้างท่วงทำนองที่กลมกลืน ที่ทำให้การไหลเวียนของคุณได้รับแรงผลักดันที่มันปรารถนา ดังนั้นในครั้งต่อไปที่คุณกำลังเตรียมอาหาร ทำไมไม่โรยซูเปอร์สตาร์เหล่านี้ และทานอาหารของคุณเพื่อการไหลเวียนของเลือดที่ดีขึ้น หมายเลข 7 สมุนไพรและวิตามิน เอาล่ะ ให้เราเจาะลึกตู้ยาธรรมชาติของธรรมชาติด้วยความระมัดระวังเล็กน้อย ลองนึกภาพสวนที่เต็มไปด้วยสมุนไพรและวิตามิน แต่ละแห่งกำลังกระซิบความลับของการไหลเวียนที่ดีขึ้น แต่นี่คือข้อตกลง ก่อนที่จะเจาะลึกเข้าไปในการเพิ่มพลังนี้ เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องสนทนากับผู้ให้บริการด้านการดูแลสุขภาพของคุณ คุณเห็นว่าแม้ว่าส่วนเสริมเหล่านี้อาจดูเหมือนเวทมนต์ แต่บางชนิดอาจโยนบอลโค้งเมื่อผสมกับยาอื่นๆ ความปลอดภัยมาก่อนเสมอ เมื่อคุณได้รับความชัดเจนทั้งหมด คุณอาจปลดล็อกเส้นทางธรรมชาติไปสู่การไหลเวียนที่เพิ่มขึ้น หมายเลข 8 นวด ต่อไปคือการรักษาเล็กน้อยที่ทั้งน่ารักและเป็นประโยชน์ ใครบอกว่าสุขภาพไม่สามารถรู้สึกหรูหราได้ เคยปรารถนาสัมผัสที่ลึกล้ำที่ละลายความเครียด และทำให้เลือดของคุณร้องเพลงหรือไม่ เข้าสู่ขอบเขตของการนวดแบบมืออาชีพ ไม่เพียงแต่รู้สึกเหมือนเป็นวันหยุดสั้นๆสำหรับประสาทสัมผัสของคุณเท่านั้น แต่ยังเป็นทางหลวงสำหรับการไหลเวียนที่เพิ่มขึ้นอีกด้วย และเชอรี่ด้านบน คุณไม่จำเป็นต้องนัดหมายกับสปาเสมอไป เพียงเปิดเพลงที่ผ่อนคลาย สบายๆ และปฏิบัติต่อขาเหล่านั้นด้วยการนวดตัวเองเบาๆ มันคือการผ่อนคลายและการฟื้นฟู ทั้งหมดรวมอยู่ในประสบการณ์อันน่ารื่นรมย์อย่างหนึ่ง หมายเลข 9 อ่างน้ำอุ่น ต่อไปคือเคล็ดลับที่เกี่ยวกับการโอบกอดความอบอุ่นและความสงบโดยไม่ต้องเสียเหงื่อ ใครไม่ชอบแช่น้ำดีน้ำดีบ้างล่ะ ให้เราจริงจังกันเถอะ แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นตัวเพิ่มการไหลเวียนระดับโอลิมปิก แต่การอาบน้ำอุ่นๆ ก็รู้วิธีกำจัดมันออกไป ดังนั้นในครั้งต่อไปที่คุณกำลังคิดเกี่ยวกับวิธีที่จะเพิ่มการไหลเวียน โดยไม่ต้องใส่รองเท้าผ้าใบเหล่านั้น เพียงแค่เปิดอ่างน้ำอุ่นๆ จุดเทียน เล่นเพลงโปรดของคุณ และปล่อยให้น้ำสร้างเวทมนต์ มันคือการผ่อนคลาย และการไหลเวียนในการแช่ครั้งเดียวที่น่ารื่นรมย์ หมายเลข 10 ถุงน่องบีบอัดต่อไป ให้เราก้าวเข้าสู่โลกแห่งสไตล์และการบำบัดที่คำนึงถึงความสนใจสูงสุดของขาของคุณ ลองนึกภาพพวกเขาเป็นกอดที่อบอุ่นสำหรับขาของคุณ ถุงน่องบีบอัดไม่ใช่แค่คำแถลงแฟชั่น พวกเขาเป็นอุปกรณ์สำหรับขาที่มีวัตถุประสงค์ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มการไหลเวียนของคุณ สร้างขึ้นจากวัสดุยืดที่พิเศษ สิ่งมหัศจรรย์ที่พอดีตัวเหล่านี้เกี่ยวกับการเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ลดอาการบวม และบรรเทาความไม่สบาย คุณเพิ่งผ่าตัดมาไม่นานหรือไม่ คุณกำลังต่อสู้กับเส้นเลือดขอดเหล่านั้นหรือไม่ หรือบางทีงานของคุณทำให้คุณต้องยืนตลอดทั้งวันหรือไม่ สิ่งมหัศจรรย์ที่ราคานี้ของคุณอาจเป็นตั๋วสู่ความสบายและสุขภาพของคุณ แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่ขนาดเดียวที่เหมาะกับทุกคน พวกเขามาในบุฟเฟ่ต์แห่งทางเลือก วัสดุที่แตกต่างกันหลายสิบแบบ ความหนาต่างๆ ความสูงที่แตกต่างกัน และระดับความแน่นต่างๆ หมายเลข 11 เกาลัดม้า พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่เคล็ดลับต่อไปของเราแล้วหรือยัง มันเป็นเคล็ดลับที่ไม่เหมือนใครที่ฝังรากอยู่ในภูมิปัญญาของธรรมชาติ ไม่ เราไม่ได้พูดถึงการขี่ม้าที่นี่ เจาะลึกเข้าไปในโลกของการเยียวยาตามธรรมชาติ และคุณอาจสะดุดกับเกาลัดม้าอันยิ่งใหญ่ นี่ไม่ใช่ถั่วโดยทั่วไปของคุณ มันมีความลับโบราณสำหรับความโศกเศร้าของการไหลเวียนสมัยใหม่ การศึกษาในปี 2015 ยังได้ขัดเกลาด้วยการแนะนำว่ามันยืนอยู่กับถุงน่องบีบอัดในการเพิ่มการไหลเวียนของขา ค่อนข้างน่าประทับใจใช่ไหม ดังนั้นหากคุณอยู่ในอารมณ์ที่จะโอบกอดพลังของแม่ธรรมชาติในขณะที่มอบความรักให้กับขาของคุณ สารสกัดจากเกาลัดม้าอาจคุ้มค่าที่จะลองอีกครั้ง แม้ว่าจะเป็นความคิดที่ดีที่จะพูดคุยอย่างรวดเร็วกับผู้ให้บริการด้านการดูแลสุขภาพของคุณก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เส้นทางนี้ หมายเลข 12 ห้องซาวน่า พร้อมที่จะสัมผัสความอบอุ่นของเคล็ดลับต่อไปของเราหรือยัง เคล็ดลับนี้อาจทำให้เกมผ่อนคลายของคุณเปล่งประกาย ลองนึกภาพการอาบน้ำในอ้อมกอดที่อบอุ่นและอ่อนโยนขณะที่ทุกรูขุมขนในร่างกายของคุณส่งเสียงผ่อนคลายแบบเซนสวัสดีเพื่อการฟื้นฟู ห้องซาวน่าไม่ได้เกี่ยวกับการผ่อนคลายหลังจากวันที่ยาวนานเท่านั้น วิทยาศาสตร์ยังให้คำชมเชยอย่างสูงในการเพิ่มการไหลเวียนของคุณเช่นกัน แต่ก่อนที่คุณจะแช่ตัวในสวรรค์ที่ร้อนแรงนี้ ให้ใช้เวลาสักครู่เพื่อดำเนินการกับผู้ให้บริการด้านการดูแลสุขภาพของคุณ เนื่องจากมันส่งผลกระทบต่อทุกคนต่างกัน ตรวจสอบให้แน่ใจว่าร่างกายของคุณพร้อมรับคอนเสิร์ตซาวน่า จากนั้นดำดิ่งลงไปเพลิดเพลิน และปล่อยให้อุณหภูมิสูงทำงานได้อย่างมหัศจรรย์สำหรับการไหลเวียนของคุณ นี่คือบทเรียนหลัก หากคุณมีการไหลเวียนไม่ดีในขา คุณสามารถทำตามขั้นตอนเฉพาะเพื่อเพิ่มการไหลเวียนของเลือด การเพิ่มการเคลื่อนไหวของคุณเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดขั้นตอนหนึ่งที่คุณสามารถทำได้ เพื่อปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด แต่ถ้าคุณไม่สามารถออกกำลังกายได้ ลองใช้การผสมผสานวิธีการที่เราได้กล่าวถึงในวิดีโอนี้ และเช่นเคย อย่าลืมร่วมมือกับผู้ให้บริการด้านการดูแลสุขภาพของคุณ เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการสำหรับความต้องการเฉพาะของคุณ ฉันอยากรู้จริง ๆ ว่าข้อไหนที่ดึงดูดสายตาของคุณ คุณวางแผนที่จะเพิ่มความเผ็ดด้วยพริก หรืออาบน้ำอุ่นๆ ในคืนนี้หรือไม่ แบ่งปันตัวเลือกอันดับต้นๆ ของคุณในความคิดเห็นด้านล่าง และหากคุณพบว่าข้อมูลนี้เป็นการเพิ่มความกระปรี้กระเปร่า เช่นเดียวกับการนวดขาที่ดี ให้กดปุ่มไลค์นั้น ให้เราสนทนาต่อไป เช่นเดียวกับการไหลเวียนของเรา พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป